สวัสดีค่ะ Scania is a leading company in sustainable transports all over the world. Here in Thailand, we are now in twenty twenty-one celebrating our thirty-fifth anniversary. We are so grateful and thankful for all, for all your shown confidence in our services and products during the years.
Most important, we will continue to do our utmost to build strong partnerships with our customers, so that we together can ensure that you can run your business successfully by using Scania's efficient products and services. Scania's purpose is also to drive the shift towards a more sustainable transport system by creating a world of mobility that is better for society, business, and environment.
สวัสดีครับ ท่านลูกค้าผู้มีอุปการะคุณและครอบครัวสแกนเนียทุกท่านนะครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมั่นใจว่ารถบรรทุกหรือรถบัสสแกนเนียเนี่ยยังอยู่ในใจและเป็นอันดับหนึ่งของท่านลูกค้าเสมอมานะครับ ในส่วนของงานบริการหลังการขายเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านมั่นใจว่าเนี่ยเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นระบบในการดูแลบำรุงรักษาของตัวรถท่านเองนะครับ หรือว่าการพัฒนาบุคลากรในส่วนของสแกนเนียเอง ซึ่งสองอย่างเนี่ยบวกด้วยกันเนี่ยจะสามารถทำผลกำไรให้กับบริษัทของท่านเป็นอย่างดี ในช่วงของวิกฤตแบบนี้นะครับ ผมอยากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมั่นใจว่าสแกนเนียเนี่ยจะอยู่คู่กับลูกค้าคนไทยเนี่ยไปอีกยาวนาน เราจะสู้วิกฤตไปด้วยกัน เราจะทำกำไรไปด้วยกัน เราจะสร้างผลผลิตไปด้วยกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญ เดินทางไปไหนมาไหนมีความปลอดภัยนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สุขสันต์วันปีใหม่ครับ
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ。